สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ภาพรวมนะคะ อารมณ์ประมาณว่า ถ้า มันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะยังไงดี คือแม่หมอจะพยายามบอกแมสเสจภาพรวมเพื่อให้คุณได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะ ก็แล้วแต่ว่าไพ่เขาจะบอกอะไรกับเราบ้าง ส่วนคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ทั่วไปของชาวลัคนาธนูและราศีธนู ลัคนาธนูนะคะก็ใช้เกณฑ์การแบ่งตามแบบโหราศาสตร์สากลนะ จริงๆใช้เวลาเกิดในการแบ่ง ใครอยากรู้ไปดูที่ top post ใน Facebook Page นะคะว่าอยากหาของตัวเองหายังไง ใครรู้แล้วก็ดูได้เลย ส่วนใครที่ขี้เกียจหาลัคนานะ แล้วก็อยากจะ ฟังก็ฟังไปตามวันเกิดตามที่ระบุในคลิปเนี่ยแหละนะ ชาวราศีธนูนะคะ หรือแบ่งตามวันเกิดก็หมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ ดูซิเดือนกันยา 65 นะคะ Trend Energy เนี่ยที่เข้ามาปะทะกับตัวของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกเลยนะคะ เป็นไพ่5ดาบนะ อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดให้กับเขาเรียกว่าอะไรชาวธนูนะอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า ทัศนความคิดของเราด้วยก็ได้ หลายๆคนรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกว่าทำไมคนรอบข้างไม่เข้าใจฉัน หรือฉันไม่เข้าใจคนรอบข้าง เอาเป็นว่าให้วางทิฐิทุกอย่างลงก่อน วางเขาเรียกว่าอะไรอะระวังจะมีทิฐิกับสิ่งที่มันเข้ามากระทบภาษาของคุณมากเกินไปนะ คุณอาจจะต้องลองมองด้วยความเป็นกลางให้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มันแตกต่างออกไป ใบที่2เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ แฮงแมนก็หมายถึงว่าหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ การหาเงินหาทอง อะไรทำนองนี้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยมันก็บอกอีกแหละว่าเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังให้มาก แล้วก็คิดวางแผนให้ดีนะคะ จะใช้เงินจะหาเงินอย่างไรเนี่ย คุณจะได้คำตอบจากตัวคุณเอง ไม่มีใครตัดสินใจแทนตัวคุณได้ เดือนนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสำหรับการเงินของชาวลัคนาและก็ราศีธนู ใบที่3 Wheel of Fortune นะคะ หลายๆคนคิดจะขายที่ป้าแต่มันจะไม่ได้ราคานะทุกคน ทุกคนอาจจะรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจกับ ถ้าฉันขายที่ขายบ้านตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยได้ราคาสักเท่าไหร่ หรืออยากจะมีที่มีทาง ถ้าถามเรื่องซื้อบ้านซื้อที่ดินก็มันจะยังไม่ได้ราคาหรือมันจะยังไม่ได้ผลตามที่เราคิดนะคะ ถ้าไปกู้ก็ตอบได้เลยว่ายังไม่ได้นะ statement เราไม่ดี หรือว่าได้ในตัวเลขที่มันน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้นะคะ The Star นะคะ ถ้ากลับไปเรื่องเดิมนะคือหมายถึงว่าที่ดินแล้วก็บ้านนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆ ถ้าคุณคาดหวังในสิ่งนี้เขาบอกว่ามันยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราปรารถนาในจังหวะของเดือนกันยายนเนี้ย เราอาจจะต้องรอให้มันผ่านพ้นจังหวะนี้ไปก่อนนะคะ ยามนี้ไม่ใช่ยามที่เราจะตักตวงนะ เขาบอกว่าแต่ในอนาคตอ่ะมันจะมีโอกาสเข้ามาอีก เขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่น่าไว้วางใจ แล้วเสถียรภาพสำหรับเราอ่ะ คือมันอาจจะยังไม่ใช่ มันไม่มีในตอนนี้นะ แม่หมอก็เลยบอกว่าถ้าคุณคิดจะทำงานใหญ่หรือการใหญ่ๆอะไรให้คุณรอให้มันพ้นเดือนนี้ไปก่อน เขาบอกว่าเดือนนี้มันยังไม่เหมาะสมแต่มันมีไพ่ The Star เขาบอกว่าวันหนึ่งมันจะมีโอกาสที่เหมาะสมเกิดขึ้นกับตัวคุณ อย่างที่คุณไม่คาดฝัน คุณจงเอาเวลาในจังหวะเนี้ย เดือนเนี้ยกันยาเนี่ยไปเตรียมตัวเองให้พร้อมกว่านี้ก่อนนะคะ แล้ววันนั้นน่ะ วันที่โอกาสมันมาถึงน่ะ คุณก็จะได้ take action ทันทีนะ แต่ไพ่เขาแค่มาบอกว่า เอ้ย เดือนนี้มันไม่ใช่เดือนที่คุณจะมาคาดหวังผลประโยชน์ก้อนใหญ่อะไรนะ หมายถึงทุกเรื่องนะ หมายถึงทุกเรื่องนะคะ ทุกเรื่องคืองานเงินความรักอะไรนองนี้แหละ คือเขาบอก คือแม่หมอแค่รู้สึกว่าสัมผัสได้นะว่าเหมือนจะต้องอ่าน ในทำนองนี้ก็บอกไม่ได้นะ แต่ละคลิปอาจจะอ่านไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ แถวล่างดูแถวล่างบ้างดีกว่า อัศวินไม้เท้า 6 ถ้วยนะคะ 7 ดาบ 5 ถ้วย Page of Swords แล้วก็ 8 ไม้เท้า สวดมนต์เยอะๆอ่ะ มีคำเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณไปขออะไรไว้แล้วคุณลืมแก้หรือเปล่า หากคุณไปให้สัจจะอะไรไว้หรืออธิษฐานอะไรไว้รีบไปแก้ด่วนๆเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณไม่ควรโกหกใครนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณโกหกไว้มันจะกลับมาเล่นงานตัวคุณ นั่นคือที่เราเห็น กลับไปถึงเรื่องของการงานนะคะ ก็มีแววว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกันกับหัวหน้าเรา ความสัมพันธ์กับหัวหน้าเรามันอาจจะห่างๆกันนะคะ มันไม่ได้ช่วยเหลือกันได้ดีสักเท่าไหร่ เขาอาจจะไม่ได้ support เราดีไม่ดี เขาอาจจะเป็นคนที่ take advantage จากเราหรือเอาผลงานเราไปใช้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเจ้านายก็ไม่ได้ช่วยเหลือเราเท่าที่ควร เราเองก็ผิดหวังประมาณนี้ อย่าไปคาดหวังเนาะ แล้วก็เวลาคุณมีผลงานอะไรดีๆ หรือมีไอเดียอะไรดีๆ ให้คุณอุบไว้กับตัวเองนะ อย่าไปป่าวประกาศบอกใครแม้ว่าคนนั้นจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณก็ตาม เพราะความลับของคุณมีโอกาสที่จะรั่วไหล นะ ในเรื่องของงานนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะ จะใช้คำพูดจะใช้ คือเหมือนกับจะตัดสินใจอะไร หรือจะสื่อสารอะไร พูดอะไรกับลูกน้องกับ partner หุ้นส่วนเนี่ยนะ ให้คุณระมัดระวังคำพูดให้มากๆ หรือไม่พูดเลยก็ดีนะคะ ถ้าสมมติว่าพูดแล้วอารมณ์เสียก็อย่าพูดเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นการเปิดกรรมใหม่เนาะ กิจการไปได้ดีอยู่ไหม มันค่อนข้างจะต้องอดทนนะ แล้วก็อันที่สองคือ อย่าไปรับปากใครง่ายๆ รับปากอะไรไป มันก็มีแววว่าเราจะเสียเปรียบ เป็นสิ่งที่ไพ่บอกมาแบบนั้น ใครที่อยากจะหางานใหม่เหมือนกับหลายๆคนอยากลาออกจากงานนะคะ ก็ อดทนไว้ก่อนนะ ให้หาไปก่อนนะ เดือนนี้ยังไม่ได้บอกว่าจะได้ นะ เขาบอกว่าให้หาไปก่อน เขาอยากให้คุณกลับมาว่าสาเหตุที่คุณอยากออกจากที่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร สิ่งที่เราไม่ถูกใจเราอกหักผิดหวังกับที่เนี่ยมันเพราะอะไร แล้วเราจะทำยังไง เหมือนกับว่าถ้าไปที่ใหม่แล้วคุณจะไม่เจออีก คือถ้าคุณไปในเดือนนี้มันมีแววว่ามันก็ยังจะเจออีกอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าเพิ่งไปจังหวะนี้เลย อดทนไปอีกสักหน่อยนะคะ ให้แน่ใจว่าที่ใหม่ หาข้อมูลดีๆนะว่ามันดีแล้วจริงๆแล้วค่อยไป มันไพ่ที่บอกให้คุยกับตัวเองก่อน เป็นโทนไพ่ที่บอกว่าปรึกษากับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ให้ตัดสินใจอะไรในตอนที่จิตคุณเป็นกลางตอนที่จิตคุณไม่ได้แบบไม่ได้ว้าวุ่นนะ ตัดสินใจตอนที่เรามีสตินะ มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ความรักความสัมพันธ์คนโสดมันก็ยังคงโสดอยู่อย่างนั้นนะคะ ยังเหมือนกับไม่ได้พร้อมที่จะมีใครใหม่นะ แล้วก็ energy มันก็ยังไม่ค่อยดึงดูดใครด้วยนะ อันถัดมาเรื่องของคนมีคู่ คนมีคู่เป็นยังไงบ้างหรอ ก็ ดูเหมือนตัวเราไม่ค่อยสนใจแฟนสักเท่าไหร่นะ ช่วงเนี้ยไม่ค่อยเอาอกเอาใจแฟนสักเท่าไหร่ แต่แฟนเราเขาก็ทำงานเยอะเหมือนกันนะคะ มีหน้าที่อะไรเขาก็ทำไป แต่ว่าเขาเข้าใจคุณนะ แต่บางทีเขาอาจจะใช้คำพูดเรียกร้องความสนใจจากคุณบ้างว่า เออเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ ประมาณนั้น ก็อาจจะมีคำพูดที่เรียกร้องความสนใจบ้างนะคะ แล้วก็บุตรหลานก็ อาจจะแอบดื้อบ้างนะคะ ในช่วงนี้คุณก็สอดส่องดูแลให้มากขึ้นก็แล้วกัน ระวังเขาจะทำของแตกหักพังเสียหายได้นะคะ แล้วก็มีคนน้อยอกน้อยใจคุณด้วยที่คนไม่ค่อยจะสนใจเขานะคะ คือมันเป็นภาพที่ต่างคนต่างน้อยใจกันก็มีนะ แต่ว่าไม่พูดไม่บอกนะคะ ก็ลองสังเกตดูนะ ก็การรักษาเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รักษาความรู้สึกของคนในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณเหมือนกันนะ รวมถึงตัวคุณด้วยของตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนั้น ไพ่มันอาจจะดูน่ากลัวนะ แต่จริงๆมันก็มีตัวช่วยอีกหลายๆอย่างนะคะ ถึงบอกตั้งแต่ต้นเลยว่า ให้คลามดาวลงมานะคะ แล้วก็ปรับให้สมาธิหรือว่าความคิดเป็นกลาง การใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เช่น นั่งก็รู้ว่านั่ง ยืนก็รู้ว่ายืนนะคะ พยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ปัญหาไหนที่มันยังแก้ไม่ได้ มันก็ยังแก้ไม่ได้อยู่อย่างนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ารอเวลานิดนึง พอคุณเห็นแฮงแมนใช่ไหม พอคุณปรับเปลี่ยนมุมมองเดี๋ยวคุณจะได้มุมมองใหม่ๆนะคะ ในการตีความแล้วคุณจะได้วิธีแก้ปัญหาใหม่ๆเองนะ ขอคำแนะนำหรือว่าสิ่งไหนที่ Spirit Guide เขาอยากจะบอกคุณนะคะนะ อันนี้รวมถึงคนที่เป็นบรรพบุรุษของคุณด้วยนะ คนที่แบบสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าคนที่จากไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ message อะไรเอ่ยที่เขาอยากส่งถึงคุณ I'm just threw away นะคะ I am just a throw away คือเรื่องไหนที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ คุณก็ให้มันผ่านไปแล้วเป็นอดีตไปนะ พยายามอยู่กับปัจจุบันนะคะนะ เรื่องกูต้องแยกแยะ ไทม์ไลน์ให้ออกนะคะ Don't be afraid นะคะ แล้วก็อย่ากลัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับลมพายุ ปัญหาถาโถมเข้ามาเรื่องที่ไม่พอใจเนี่ยมากมายขนาดไหนเนี่ย แต่ว่าจงอย่ากลัวนะคะนะ อย่ากลัวอย่าโมโหนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ we will be together again นะคะ อันเนี้ยอย่าแปลตรงตัวให้มากนะ หมายความว่าวันที่ประสบความสำเร็จวันหนึ่งมันก็จะเป็นของคุณนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ปัญหามันจะเข้ามาเยอะแค่ไหน แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่กับคุณแบบนี้ตลอดไปนะคะ ดังนั้นจงอย่ากลัว จงอย่าไปคิดถึงอดีตมากจนเกินไปนะคะ จงอยู่กับปัจจุบันให้มากๆ และเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนะทำอะไรที่เราทำได้ไปเรื่อยๆ เหตุการณ์รอบๆตัวมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองตราบใดที่เรายังแก้ปัญหาไม่หยุดและก็ไม่หยุดเดินนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสำเร็จวันหนึ่ง we will be together again นะคะ วันที่ฟ้าสว่างไสวนะคะ ชัยชนะความสำเร็จวันหนึ่งก็จะเป็นของคุณเหมือนกันนะ ก็อย่าท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาธนูนะคะ ก็ ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุข มี energy ที่ดีนะคะ แล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบๆตัวของคุณให้เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับตัวคุณได้ทุกที่เลยที่คุณเดินไป ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ